สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวผมกับตัวแท็บเล็ตที่สุดคุ้มค่าคุ้มราคามากผมกับตัว BMAX i11 Plus นะครับ เป็นตัวที่พีเลือกใช้เองครับผมตัวนี้ แรมแปดจิกบวกอีกแปดจิกรวมเป็นสิบหกจิกผมกับรอมตัวนี้ สองห้าหก ครับ บอกเลยว่าในการใช้งานตัวนี้คือเหลือๆมากครับ บอกเลยว่าพีใช้งานมาคือมันเป็นตัวครบตัวจบแน่นอนครับ พีใช้งานมาประมาณสักตัวนี้ผมพีใช้ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ครบจบแน่นอนครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ in-core ครับ ชั้นจอกับตัวกระจกผมเวลา touch มันจะรู้สึก feeling คือติดมือดีมากผมสำหรับตัวนี้ในการใช้งานครับนะครับ อุปกรณ์พีใช้คือชื่ออุปกรณ์ i สิบเอ็ด Plus Android เวอร์ชันสิบสาม ผม ตัวนี้ผม Unisoc ที หกศูนย์หก ปรับเกม อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรมได้ผม พับ จี Mobile เก็บชิป Impact ต่ำๆก็เหลือๆครับผมในการใช้งาน Free Fire Map ปรับสูงสุดได้บอกเลยว่าตัวนี้คือเล่นเกมดีมากครับ หน่วยความจำคือ สองห้าหก ใส่ซิมได้ผมบอกเลยว่า สอง ซิม สี่จี อ่ะรองรับไมโครนะครับผมตัว เอส ดี card หนึ่งเทราไบต์ได้ในการรองรับ ถือว่าเป็นตัวที่สุดยอดมากผมครับตัวนี้ในการใช้งานครับ ในการ touch ถือว่าติดนิ้วดีมากผมกับราคา rate สี่พัน น่ะนี่ครับโปรโมชั่นผมสามารถติดตามโปรโมชั่นผมจากทาง BMAX Thailand ผม Official ผมพี่สั่งซื้อมาจากตัวนี้ครับ มันจะมีตัว Lazada แล้วก็ตัว Shopee ผมเดี๋ยวพี่จะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้ผมบอกเลยว่าในวันนี้ผม ยี่สิบห้า เดือน สิบสอง ครับ โปรโมชั่นคือมันมีโค้ดส่วนลดกับราคา rate สี่พัน น่ะคือโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาครับ หน้าจอดีหน้าจอสวยนะครับผม แรมรอมก็ครบก็จบแน่นอนครับ ความบางผมมาพูดถึงสเปคก่อนว่าสเปคตัวนี้เป็นไงบ้างผมมาดูว่า body ครับ ความบาง เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรผมความบางคือพอดีมือมากครับผมนี่ครับด้านบนครับผมมีช่องใส่ซิมนะ นี่ครับตัวกล้องกล้องหน้า ห้า ล้านนะผมตัวนี้ก็ถือว่าเหลือๆมากในการใช้งานครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ work มากครับ กล้องหลังตัวนี้เป็นกล้องหลังขนาดผมตัว สิบสาม ล้าน มีไฟแฟลช แอล อี ดี บริเวณด้านหลังนะครับ ซึ่งมันตอบโจทย์มากผม มีปุ่มลดเสียงผม แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียง แล้วก็ปุ่มนี่ครับ ปุ่ม power แล้วก็ปุ่มกดนะครับผม reset ได้ผมบอกเลยว่า แล้วก็ Type C ลำโพงตัวนี้ สอง ตัวบอกเลยว่ามันคุ้มมาก ราคา สี่พัน นะใส่ซิมโทรออกได้อะก็ถือว่า work มากครับลำโพง หนึ่ง ตัวนี่ครับอันนี้ลำโพงหนึ่งตัวลำโพงสองตัวครับ บอกเลยว่าลำโพงอ่ะพี่ใช้มาเกือบ สองถึงสาม เดือนแล้วลำโพงเสียงดังฟังชัดมากครับในการใช้งานตัวนี้ครับ เป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ความ smooth ของหน้าจอครับ เป็นแบบ in-core ครับ เวลาเรากดเรา touch เนี่ยมันดีมากครับแบต เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ fast charge สิบแปด วัตต์ หัวชาร์จสายชาร์จแถมให้เรากับกล่อง บอกเลยว่าแบตตัวนี้หนึ่งวันดูหนังฟังเพลงดู Netflix สบายๆ หายห่วงแน่นอนครับ ในการใช้งานครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ สิบจุดสี่ นิ้วเป็นแบบ สองเค ครับ สีสันของภาพแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากในการใช้งานครับ นี่ ให้ดูครับนี่ครับดูว่าผมว่าดู Netflix ได้เป็น แอล หนึ่ง หรือ แอล สาม ครับบอกเลยว่าตัวนี้คือจบแน่นอนครับเป็น แอล หนึ่ง แสดงว่าดู Netflix คือเป็นตัว เอช ดี ขึ้นไปบอกเลยว่าหายห่วงมากในการใช้งานครับผมในการแจ้งเตือนครับก็ถือว่าแจ้งเตือนได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก Google Play นะครับผมเป็นตัว Android ที่เป็นเวอร์ชันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมสามารถดาวน์โหลด Play Store ภาษา Thai ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ใส่ได้สองซิมรองรับ สี่จี เออพี่สัมผัสมาในการดาวน์โหลดข้อมูลครับก็ถือว่า สามร้อย เมกนี่ดาวน์โหลดข้อมูลก็เพียงพอมากในการใช้งานครับมาพูดถึงว่าตัว ซี พี ยู ผม Unisoc ที หกศูนย์หก กับประสิทธิภาพในการใช้งานครับเล่น Facebook เล่น ไอ จี เล่น Twitter นะผมก็เพียงพอมากในการใช้งานครับแล้วก็นี่ครับเล่น YouTube เราก็สามารถครับผมเข้าไปฟังเพลงเล่น YouTube ครับผมมันก็ลื่นไหลมากในการใช้งานก็เพียงพอสำหรับพี่อ่ะรู้สึกว่าประทับใจจริงครับในการใช้งานตัวนี้ครับนี่ครับความ smooth ของหน้าจอครับมันลื่นไหลจริงอันนี้ไม่อวยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับแล้วแบตก็จัดสรรทรัพยากรของเครื่องคือดีมากครับอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าแบตดีจริงครับนี่ครับอันนี้หน้าจอผมดูว่าสีสันหน้าจอแสดงผลออกมาเป็นไงบ้างผมสับตัวนี้นะครับพี่จะขอเปิดในการทดสอบเลยครับผมสีสันหน้าจอครับนี่ ครับเปิดสูงสุดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมครับดูครับว่าสีสันหน้าจอคือมันสวยงามจริงครับ ให้ดูเลยว่ามันเป็นแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆผมสับตัวนี้นะที่พีเลือกใช้ครับ คือมันสวยจริงครับมองยังไงก็หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ in color ครับทำให้สีสันของภาพมันแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเป็นหน้าจอที่เป็น ไอ พี เอส ครับผมสามารถทับได้สูงสุดคือสิบนิ้วเลยอ่ะ คือมันสุดยอดมากครับชั้นจอมันบางมากครับผมกับกระจก ดูครับว่าสีสันของภาพอ่ะมัน มันโอเคอ่ะสำหรับพี่อ่ะชอบ นี่ให้ดูอีกทีครับดูว่าสีสันของภาพครับมันสวยงามมากเลยอ่ะดูครับไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเป็นหน้าจอที่แสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากผมในการใช้งานตัวนี้ครับราคาเรท สี่พัน ก็ถือว่าเป็นตัวที่ครบและคุ้มมากครับสำหรับพี่มอบให้เป็นแท็บเล็ตที่ในปี สองพันสาม ที่เป็นแท็บเล็ตที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ นี่ สีสันสวยจริง work work ครับบอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้จริงแล้วมันก็ smooth มากครับในการกดของหน้าจอครับผมแล้วก็ลำโพงผมลำโพงคู่ผมสองตัวนะในการขับเสียงของลำโพงก็ถือว่าใช้งานได้โอเคมากผมใน rate ราคา สี่พัน ก็ถือว่าเล่นดีแหละเดี๋ยวพี่จะขอเปิดเพลงเลยนะครับผมสับตัวนี้เนาะดู ดูครับผม ดูเสียงดีมาก
You can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go,
นี่
go, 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 go,
เสียงดีมากครับลำโพงสองตัวหนึ่งตัว แล้วก็สองตัวตรงนี้ครับ
Every single day, I'll be making moves till I'm buried in my To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway.
เสียงดีเสียงดีใช้ได้แล้วแหละ
The driveway
อันนี้ เปิดสุดแล้วนะครับ
is a change, cause I grind through the climb.
ระบบเสียงนี่บอกเลยว่าให้ผ่านนะผมเล่นได้อย่างดีมากแล้วก็เล่นเกมผมเวลาคัดเวลากดก็ถือว่าสุดยอดมากผมในตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงมากในการใช้งานครับ body ก็เป็น body ที่จับและพกง่ายมากครับพีชอบมากอะคือ body ของตัวนี้ครับมันเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้จริงแล้วมันก็ smooth มากผมในการกดในการ touch บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่พีเลือกใช้จริงๆสำหรับเจ้าตัว BMAX ครับผมนี่แข็งแรงทนทานจริงครับเดี๋ยวผมจะดูว่าในการเล่นเกมเป็นไงบ้างผม อาร์ โอ วี ผมสามารถปรับ หกสิบ เฟรมได้ก็ถือว่าเหลือๆมากครับผมกับเกม อาร์ โอ วี นะครับผมในการใช้งานครับนี่ครับอันนี้พีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า ผมสามารถรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า ผมในการรองรับก็ถือว่าตอบโจทย์พีแหละสำหรับตัวนี้นะนี่เข้าเกมนะครับ เกม พับ จี Mobile ก็ปรับต่ำๆก็เพียงพอครับ Free Fire Map ปรับได้สูงสุดก็สบายหายห่วงครับ Genshin Impact เล่นได้ผมปรับกลางๆต่ำๆก็เพียงพอในการเล่นเกมครับก็ถือว่าหายห่วงครับผมตัวนี้นะ นี่ ครับเราก็เข้าเกม พับ จี ได้เลยครับแล้วก็เข้าเกมวันนี้พี่ทดสอบในเกมเล่นเกม อาร์ โอ วี นะผมให้ดูว่าเป็นไงบ้างครับผมในการเล่นเกม อาร์ โอ วี เนาะ นี่ ครับอันนี้ก็ดาวน์โหลดทรัพยากรของเครื่องครับเพราะว่ามันอัปเดต patch เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ ชอบชอบ work มาก นี่ นี่ครับ เราก็ครับผมในการปรับครับผมภาพ เอช ดี ปรับได้เป็นคำว่าสูงมากการแสดงผลปรับเป็นคำว่าสูงครับแล้วก็ frame rate ปรับเป็นสูงมากได้ผมบอกเลยว่าตัวนี้คือเล่นเกมคือดีมากครับปรับได้สูงสุดได้ขนาดนี้เล่นเกมบอกเลยว่ามันจบมันครบแน่นอนครับผมกับเกม อาร์ โอ วี ในการปรับได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากครับผมบอกเลยว่ามันสุดยอดมาก นี่ เข้าเกมง่ายครับผมแล้วก็การ touch การกดของตัวเกมอ่ะมันถึงความ smooth มากครับผมในการใช้งานตัวนี้ครับ ลำโพงสองตัวถือว่าเล่นเกมก็ทำงานได้อย่างดีจริงนะครับผมระบบเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากในการใช้งานตัวนี้ครับแล้วก็สามารถแบ่งหน้าจอได้ผมระหว่างเล่นเกมเราอยากฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมฝั่งนี้ก็สามารถทำได้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ work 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 ครับเราก็มาเข้าเกมครับผม อาร์ โอ วี ครับผมในการปรับสูงสุด หกสิบ เฟรมกับแท็บเล็ตราคา สี่พัน ครับ นี่ นี่ครับผมมาดูว่าเล่นเกมเป็นไงบ้างเห็นไหมครับ frame rate ผมจะอยู่ที่ประมาณนัก สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบ ครับก็ถือว่าเล่นดีมากนะครับผมสำหรับตัว Unisoc ที หกศูนย์หก ครับเล่นเกมคือครบจบแน่นอนครับเดี๋ยวพี่จะพี่รีวิวผมสำหรับตัวล่าสุดของ BMAX ให้ดูว่าเฮ้ยตัวใหม่ที่พี่กำลังสั่งซื้อผมเป็นตัว BMAX นะผมตัวล่าสุดเลยก็คือ BMAX i11 Power ครับตัวนั้นคือเล่นเกมกับ Helio เกียร์ เก้า ก็ถือว่าสุดยอดมากครับเฮ้ยบรรทัดดีมากแล้วหน้าจอก็ถือว่า smooth มากผมสำหรับตัวนี้นะครับนี่ก็ เอาประมาณนี้นะครับผมในการเล่นเกมก็สำหรับพีก็เพียงพอครับผมดูดูว่าผมมันทัดดีมากเฮ้ยมันทัดดีนะดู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 ครับดูนี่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  นี่ครับ นี่ครับ นี่ถือว่าเล่นเกมได้สบายหายห่วงแน่นอนครับใช่เห็นไหมครับว่ามันโอเคมากครับนี่ครับต่อไปคือการใช้งานกล้องนะครับก็เพียงเลยว่ากล้องก็เพียงพออ่ะสิบสามล้านก็ไม่ได้ขี้เหร่มากผมในการกดในการทัชก็ถือว่ากล้องก็ถือว่าใช้งานได้โอเคอ่ะไม่ได้อะไรมากมายครับสำหรับพีมันก็เพียงพอมากครับผมในเรื่องกล้องครับผมนี่ให้ดูเลยว่าที่ถ่ายมาครับมันรู้สึกถึงความโอเคมากผมในการใช้งานกล้องถือว่าใช้งานโอเคนะกล้องหน้ากล้องหลังสำหรับพีมันก็เพียงพอครับผมในการใช้งานตัวนี้นะครับนี่เพียงพอเพียงพอกล้องถือว่าโอเคมากครับแล้วก็ฟังก์ชันของผมตัวนี้แรมสิบหกจิกครับผมเวลาเราเปิดเพลงครับอย่างเช่นพีเปิดเพลงนะครับผมนี่พีก็ทำการแบ่งหน้าจอได้นะผมคือมันดีมากครับผมแบ่งหน้าจอในการดูครับผมตัวอย่างเช่นพีจะดูรูปนะครับ นี่ปุ๊บดูรูป ในอุปกรณ์ของฉัน นี่ครับดู picture แล้วพีก็จะแบ่งครับผมหน้าจอดู YouTube ไปแล้วก็ดูรูปไปครับมันดีมากนะครับผมแล้วมันก็สามารถทัชได้สองนิ้วนะผมพร้อมๆกันดูคือมันเล่นได้อย่างดีมากเลยอันนี้ขอชื่นชมเลยครับผมเดี๋ยวขอเบาเสียงก่อน เสียงมันดังจริง นี่ครับมันก็ลื่นไหลดีครับผมแล้วก็พี่ชอบดีครับเวลาตั้งครับมันก็สามารถแบ่งทั้งตัดด้านบนบางรุ่นนะมันตัดผ่าครึ่งแต่รุ่นนี้อ่ะคือตอบโจทย์มากครับผมในการใช้งานครับผมส่วนนี้ครับผมพีเพขอจบคลิปในการรีวิวแล้วก็หลังจากที่พีใช้งานมาเกือบสามเดือนกับเจ้า BMAX นะผม ไอ สิบเอ็ด Plus ตัวนี้ครับผมบอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ครบและจบแน่นอนผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ